เอาแล้วสู้กันสนุกถึงกึ่น ลูกแข็งแรงครับ น้องใหม่ ดามเอา น้องแชมป์นี่ไงท้องไงไส้ลุกขึ้นมาเดินเข้าเข้าหานะครับ ตามสไตล์แดงเข่าขวา
ดูครับ
แยกแยก
ดูคู่นี้เหมือนดู เหมือนดูมิตรชัยบัญชากับเพชรชราชวราช
โอ้ย
เป็นหนังชีวิตเป็นหนังชีวิต อ่าแรกแล้ว แดงนี่ก็ประเภทเจ้าแม่เพลงเขา น้ำเงินนี่
โดนหมัดอีกแล้ว โอ้ยศอก ระยะประชิดมีศอกครับน้องใหม่ น้องแชมป์ไม่สนชนในครับโอ้ย
ดูครับ อ่า
ดูเหมือนจะเลือกแล้วครับ อาวุธน้องแชมป์เนี่ยเริ่มจะเบาลงหรือเปล่า โดนสะ
ดูไป
โดนสะ
อศอกไปน้องใหม่ถีบซ้ายอศอกมาครับ
โดนเยอะนะครับ แต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่สอบผ่านแล้วหลังจากยกที่สามนี่โดนสะสมด้วยหมัดด้วยแข้ง
อ่า
ด้วยศอก ยกสี่ปรับแผนมาแล้ว แต่ยังเข้าไม่ติดครับ ผลน้อง น้องใหม่เขายังมีหมัดอ้าวแล้วเริ่มได้เริ่มดีขึ้นอ้าวโดน
ก่อติดคิดตังได้ไหมเดี๋ยวรู้เสียไปขวาเกิน
โอ้โห
ไม่ห่างนะคู่นี้อ้าอ้าอ้า เลื่อนนิดนึงเลื่อนนิดนึง
ขอชมเชย ขอชมเชยสปิริตไม่ซ้ำเติม
ขวาไปเสียบมาขวาไป
อ่า
ดูตีเสียบเด้ง มาแล้วครับคู่นี้โอ้โหต้องยอมรับเลยเสียบไป ดูโต้ขวาคืน
คาดว่าคาดว่าหลังจากเสียงระฆังดังเสียงปรบมือตามมาแน่ยังเหมือนเดิมครับเกมการชกเดินเข้าหาขึ้นน้องแชมป์ ในขณะที่ น้องใหม่นี่มีกักมีบังมีโต้ โดยเฉพาะหมัด กระแทกหมัดแย็บ เตะเจาะยางเนี่ยครับ เข้าขวาในในขณะที่น้องใหม่ก็ นาที่เหลือนะครับ วันนี้มาด้วยหัวใจสิงจริงๆครับ เดินอัดไปเรื่อยแหละครับ แพ้ชนะเป็น โอ้นี่ครับ หมัดที่สร้างปัญหากับน้องแชมป์ก็คือหมัดกระแทกหมัดแยบของน้องใหม่เนี่ยครับ อีกอย่างเงี้ยสุดยอดมากหมดยกสุดท้ายครับ หัน ชูมือไปทางด้านนักมวยมุมน้ำเงินครับ น้องใหม่เพชรจินดาชนะไปโดยคะแนนจากชก